สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับแถลงการสำนักพระราชวังเรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาประทับณโรงพยาบาลศิริราชฉบับที่หกสิบสาม วันนี้คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้รายงานว่าเวลาประมาณหนึ่งนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระอาการไม่สบายพระองค์ทรงมีพระกันสะเล็กน้อยหายพระทัยเร็วกว่าปกติทรงเริ่มมีพระประหลอดต่ำๆต่อมาขึ้นสูง สามสิบแปดจุดแปด องศาเซลเซียส การเต้นของพระหทัยเร็วขึ้นเล็กน้อย ความดันพระโลหิตลดลงเล็กน้อย คณะแพทย์ได้ถวายตรวจพระวรกาย พบเสียงผิดปกติของพระปัปผาสะและที่พระนาภี ผลการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจปรากฏว่าเหมือนเดิม ผลการตรวจทางรังสีวิทยาด้วยเครื่องเอ็กซเรย์และเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์พระอุระ พบการอักเสบเล็กน้อยที่พระปัปผาสะทั้งสองข้างด้านล่างผลการตรวจทางรังสีวิทยาด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์พระนาภีไม่มีความผิดปกติ ผลการตรวจพระโลหิตแสดงว่ามีการอักเสบและได้ทำการเพาะเชื้อในพระโลหิต คณะแพทย์ได้ขอพระราชทานงดเสวยพระกยาหารชั่วคราว และได้ถวายสารน้ำทางหลอดพระโลหิตร่วมกับพระโอสถปฏิชีวนะ การตรวจติดตามตั้งแต่ช่วงบ่าย พระประหลอดลดลง ความดันพระโลหิตและการหายพระทัยเป็นปกติ พระอาการทั่วไปเริ่มดีขึ้นจึงขอประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์เยือนราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงร่วมพระราชพิธีเจ้าชายวิลเลมอเล็กซานเดอร์มกุฎราชกุมารแห่งเนเธอร์แลนด์เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งเนเธอร์แลนด์ในวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ กรุงอัมสเตอร์ดัมราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ ในโอกาสนี้เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีคืนวานนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ ที จี เก้า สองศูนย์ เสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์มีรัฐมนตรีเอกอัครราชทูตเนเธอร์แลนด์ประจำประเทศไทยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการผู้พิพากษาหัวหน้าศาลข้าราชการทหารตำรวจพลเรือนแม่บ้านเหล่าทัพผู้แทนสภากาชาดไทยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและลูกเสือชาวบ้านเฝ้าทูลละอองพระบาททรงเสด็จ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเปิดการประชุมวิชาการเชิงปฏิบัติการเรื่องอุบัติเหตุทันยุคและแผนรับอุบัติเหตุกลุ่มชนและทรงบรรยายในหัวข้ออุบัติภัยจากอุตสาหกรรมเคมี วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปอาคารศรีสวรินทิราโรงพยาบาลศิริราชทรงเปิดประชุมวิชาการเชิงปฏิบัติการเรื่องอุบัติเหตุทันยุคและแผนรับอุบัติเหตุกลุ่มชนที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลกับสภากับทางสถาบันการแพทย์รัมบัมเมดิคอลเซ็นเตอร์ประเทศอิสราเอลจัดขึ้นถึงวันที่ สาม พฤษภาคมนี้เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และเพิ่มพูนประสบการณ์ด้านการวินิจฉัยดูแลรักษาผู้ป่วยอุบัติเหตุกลุ่มชนสำหรับโรงพยาบาลช่วยลดอัตราการเสียชีวิตและทุพพลภาพของกลุ่มผู้ป่วยอุบัติเหตุและเพื่อเป็นแนวทางสร้างแผนอุบัติเหตุกลุ่มชนให้กับแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์รวมทั้งสร้างความเป็นเลิศทางวิชาการด้านการรักษาผู้ป่วยอุบัติเหตุของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลในระดับประเทศรวมถึงต่อยอดดูแลรักษาผู้ป่วยอุบัติเหตุของไทยให้ดียิ่งขึ้น
ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล เนื่องในการได้รับอุบัติเหตุ และได้อยู่พยาบาลตลอดจนบุคลากร
จากนั้นทรงบรรยายพระราชทานเรื่องอุบัติภัยจากอุตสาหกรรมเคมีที่ปัจจุบันเกิดขึ้นบ่อยครั้งโดยเฉพาะจากอุตสาหกรรมเกิดได้จากการสัมผัสรั่วหรือระเบิด
And
และยังอาจเกิดจากสงครามหรือการก่อการร้ายด้วยอาวุธเคมีซึ่งรุนแรงเช่นเดียวกับอาวุธชีวภาพและนิวเคลียร์มีกรณีศึกษาโรงงานกำจัดแมลงศัตรูพืชที่อินเดียทำให้มีคนเสียชีวิตหลายหมื่นคนและบาดเจ็บจากสารพิษกว่า ห้าแสน คนจนถึงปัจจุบันการกำจัดสารพิษยังมีปัญหามากมายเช่นไม่มีแผนรับอุบัติภัยที่อาจเกิดขึ้นแพทย์ขาดความรู้เรื่องสารพิษมาตรฐานความปลอดภัยของโรงงานรวมทั้งผู้ปฏิบัติงานซึ่งจากตัวอย่างจะเห็นได้ว่าความปลอดภัยเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อมีการเตรียมสถานที่และบุคลากรที่ปลอดภัยมีการเฝ้าระวังปัญหาที่อาจเกิดขึ้นและมีแผนที่จะรับมือ
Past disasters and catastrophe, industrial disaster, the case of the Union.
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงเป็นประธานประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบสองนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปหอวชิราวุธานุสรณ์ทรงเป็นประธานประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์ ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและทรงวางพวงมาลัยถวายสักการะพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีอดีตประธานกรรมการมูลนิธิ การประชุมมีระเบียบวาระอาทิการรับรองงบการเงินประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การรายงานผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของเครือข่ายสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ หก และสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี การจัดทำวารสารวชิราวุธานุสรณ์สารการปรับปรุงและบริหารจัดการหอวชิราวุธานุสรณ์และการจัดทำนิทรรศการถาวรเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีณพระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐมเป็นต้น จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับสวัสดีครับ